สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีลีคนไกลบ้านคือเก่า <laughs> มาในสภาพแบบทรุดโทรมคือเก่าเนาะบ่อันบ่สบายนะทุกคน บ่สบาย เป็นหวัดนะ เป็นหวัดแล้วก็มีไข้นำ ก็แบบโอ้ยปวดตนปวดโต กินผักก่อน ผัดตับ ผักลวกผัก หวานหวานหน่อยทุกคนผักคะน้า บ่หายดีจักเทื่อหวัดนะ คล้ายๆโควิดนั่นแหละทุกคน ตาแห้ง ตาแห้งแล้วก็ ปวด ปวดตามกระต้นกระโตในปวดหัว ปวดแบบว่า ตึงๆนะมึนๆนะ สมองกับบ่ทำงาน <laughs> คล้ายๆมันไปกดประสาทค่ะไปกดเส้นประสาทเรามันก็ มันก็เป็นมึนๆแบบ เป็นอันบ่ม่วนนะโตฮะ แล้วก็นอนบ่หลับนำอาการน่ะ อาการโควิดนั่นแหละแบบนั้นล่ะ อืม กินผักก่อน ผักก็ซื้อมาตั้งแต่วันศุกร์พอ ซื้อผักมามาหลายอย่างมันก็เลยกินนำบ่ทันอันนี้ก็วันศุกร์แล้วพอดีอาทิตย์หนึงละ ซื้อบรอกโคลีแล้วก็ดอกผักกาด แล้วก็อันนี้มาสองถุงค่ะ กรอบแฮง แล้วก็งานหลายนำช่วงนี้งานหลายนำ มันก็บ่มีอัน บ่มี energy ที่จะมาถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นนะทุกคนมันแบบ มันแบบบ่อยากอันนั้นกับโซเชียลแล้วมันเป็นเป็นโรคแบบว่า <laughs> เป็นโรคแบบเงียบๆอะนะ เป็นโรคแบบบ่กระตือรือร้นกับการนั้นเฮ็ดคลิปลงหั้นนะ แบบว่าเราบ่สบายแล้วมันก็ มันบ่ม่วนแล้วก็โซหามันก็บ่มี บ่มีพลัง พลังลดลง แล้วก็ไอนำอื้อ อิหยังก็มาโฮมอยู่กับข้อยนี่ล่ะ แล้วว่ามื้อนี้ไปตลาดนัดแล้วก็สิซื้อยามา ซื้อยาพารากับยาดีไข้ ยาลดไข้เนาะ งานก็หลายหลายเด้อทุกคนหลาย ช่วง กินผักใบเขียว ขนาดดูแลตัวเองดีเลยนะยังเจ็บป่วยอยู่ เรื่องหวัดนั่นแหละมื้อนี้ค่ะ กินก็บ่ได้กินรสจัด ของหมักของดองก็บ่ได้กิน ของหวานก็บ่ค่อยได้กินน่ะ กินแบบ พวกผัก โปรตีนแบบพวกเนื้อพวกไก่พวกปลามันน่ะ บ่ได้กินแบบรสจัดเลยเลย ก็ยังป่วยเนาะ คันผักกะ บรอกโคลีคะน้าเอามาลวกกินนะกินผักใบเขียว กินพวกไข่พวก ไก่ปลาแบบนี้ หมู พวกส้มตำหรือว่า ของหมักของดองหรือว่า เหล้ายาปลาปิ้งนี่บ่ได้แตะ ก็ยังป่วยเนาะ ไม่รู้วันที่ วันที่สิบหก อืม ขี้โกะขี้แก้มห้องค่ะ มีลีขอบพระคุณทุกคนเด้อ บ๊ายบาย